รถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันคุณผู้ชมนะครับ คันนี้เป็น MU-X หนึ่งจุดเก้า นะครับ Elegant นะ เป็นปี ยี่สิบสี่จุดยี่สิบห้า คุณผู้ชมระยะการใช้งานนะครับ เลขไมล์เพียง หมื่น กิโลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ คันนี้นะครับเสนอขายราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจอยากดูรายละเอียดตัวรถนะครับ ดูต่อในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีวันนี้พบกับผมนะครับ ตี๋เพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก เหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับ ผมประจำอยู่ที่สาขานี้คุณผู้ชมนะครับ ที่นี่นะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ เดินทางมาสะดวกสบายนะครับ อยู่เส้นถนนสุวินทวงศ์นะครับ ซอยสุวินทวงศ์ สี่สิบหก คุณผู้ชมนะครับ ที่นี่นะคุณผู้ชมดูมีรถให้คุณผู้ชมเลือกมากมายหลายแบบหลายสไตล์นะครับ เก๋งเล็ก เก๋งใหญ่รถอีโคคาร์ก็มีนะครับ รถ เอส ยู วี พี พี วี รถกระบะ รถตู้เรามีให้คุณผู้ชมเลือกนะครับ ทุกอย่างนะคุณผู้ชมมาที่นี่ครบจบที่บริษัทเรานะครับ อ่ะวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมาแนะนำคุณผู้ชมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยนะครับ ยังไม่ได้สปายังไม่ได้ทำความเก็บความเรียบร้อยให้คุณผู้ชมเลยนะครับ อ่า รถคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาตอนห้าโมงเมื่อวาน อ่ะ ผมอยากแนะนำรถคันนี้ยังไงนะครับ ระยะการใช้งานใช้มาน้อยนะครับ เพียง หมื่น โลเท่านั้นคุณผู้ชมนะครับ เป็นรถ หนึ่งจุดเก้า MU-X หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับ เป็นปี ยี่สิบสี่จุดยี่สิบห้า นะครับ แก้ไขโฉมมาแล้วนะครับ เพิ่มความปลอดภัยมาให้แล้วนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะคุณผู้ชมนะครับ ข้อดีนะครับของรถ แรกเข้านะครับ เข้ามาแบบไหนนะครับ เราก็รีวิวสภาพแบบนั้น คุณผู้ชมจะให้ได้เห็นความดิบนะครับ การซื้อรถเข้ามาของบริษัทเราว่าซื้อรถแบบไหนเข้ามานะคุณผู้ชมนะครับ ตัวถังเดิมไหมนะครับ รถชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่า ถ้าอยากดูให้ละเอียดจริงต้องดูที่ตอนนี้แหละคุณผู้ชมนะครับ ตอนที่รถยังไม่ได้เก็บความเรียบร้อยยังไม่ได้สปานะครับ ก่อนที่จะตั้งขายคุณผู้ชมนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับรถ MU-X เป็นรถที่ขายดีนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับรถเจ็ดที่นั่งคันนี้นะครับ ไม่ควรพลาดคุณผู้ชมนะครับ รีบจับรีบจองได้เลยนะครับ เพราะว่ารถที่นี่เราขายดีมากคุณผู้ชมเข้ามาไม่เท่าไหร่ก็จองก็ขายกันแล้ว ก็ปล่อยกันแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะมานะครับต่อที่มากันดูรายละเอียดกันที่ตัวรถนะครับ ไฟหน้าได้ไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะครับ ตัดมงตัดหมอกมีนะครับ กระจงกระจังหน้าสีดำตัด ด้วยสีบรอนซ์เงินนะครับ สีเดียวกับตัวรถแบบนี้ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ด้านหน้ามี สี่ จุดคุณผู้ชมนะครับรอๆเลยคุณผู้ชมดู โคมไฟเดิมๆนะครับเหลือบๆเรืองแสงแบบนี้นะครับ อ่ะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime daylight นะครับ ตัดมงตัดหมอกอยู่ครบนะครับ ใหม่ๆเงาๆนะครับ รถปีใหม่ๆ แบบนี้ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ไม่ได้มีมาเข้าเข้ามาบ่อยๆนะคุณผู้ชมที่สำคัญระยะการใช้งานใช้มาน้อยด้วยนะครับ อ่ะเราไปต่อนะครับ ต่อกันนะครับ ดูสภาพรถนะครับ อ่าซุ้มลงซุ้มล้อแนบชิดสนิทกัน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ล้อนะครับ ล้อกระทะไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ เดี๋ยวเราจัดการเก็บความเรียบร้อยให้ เพราะเป็นสภาพแรกรับนะครับ แต่หลักๆ อยากให้คุณผู้ชมนะครับ ดูในส่วนของตัวรถโครงสร้างรถเป็นหลักนะครับ อ่ะ คุณผู้ชมดูนะครับ ชงโช้คใหม่ๆดำๆเงาๆแบบนี้ รอยนะครับ รอยมาร์กยังอยู่นะครับ คุณผู้ชมดูคัสทรงคัสซีนะครับ เดิมๆแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ คัสทรงคัสซีเดิมมาจากโรงงานรับประกันคุณผู้ชม ดูคานนะครับ อ่าเหล็ก เดิมๆแบบนี้นะครับ รูกลมๆแบบนี้นะครับ ไม่มีการเคาะการอะไรมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวกระจกเป็นกระจกเดิมๆทุกบานนะครับ กระจกมองข้างนะครับ พับปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวเป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยสีดำนะครับ คุณผู้ชมดู รอยมาร์กยังอยู่อยู่เลยนะครับ นี่เป็นสภาพแรกรับนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะเปิดมาดูภายในกันคร่าวๆนะคุณผู้ชมนะครับ ภายในได้เป็นสี two-tone สีดำนะครับ ตัดสีน้ำตาลอ่อนๆ สีน้ำตาลครีมแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะ ดูเป็นไงคุณผู้ชมเปิดมานะครับกลิ่นรถใหม่ยังอยู่นะคุณผู้ชมสภาพแรกรับนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยคุณผู้ชมดู น้ำหอมในรถยังอยู่อยู่เลยนะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้อยู่นะ ของรถผมนะครับหอมนะ คอนโซลคอนโซลดำๆใหม่ๆกริบกริบนะครับอ่ะมาต่อกันที่ใจความสำคัญหลักนะครับ ที่ผมจะพาดูเรื่องโครงสร้างรถนะคุณผู้ชมนะครับ คุณผู้ชมดูน็อตประตูประตูนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ แผ่นลงแผ่นเหล็กนะครับ แนบชิดสนิทกันนะครับ ไม่มีการงัดการแงะหัวน็อตไม่มีขันไขขยับคุณผู้ชมดู เป็นรถปีใหม่ด้วยแหละคุณผู้ชมนะครับ รอยมงรอยมาร์กยังอยู่นะครับอามาต่อกันนะครับ ในส่วนของโครงสร้างตัวรถ ที่ผมเน้นนะครับ เน้นย้ำทุกคลิปคุณผู้ชมดู เหล็กเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ สีเนี่ยเนียนเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ ไม่มี รอยกัดรอยคลื่นนะครับ แผ่นลงแผ่นเหล็กคุณผู้ชมดูนะครับ นี่คือแผ่นเหล็กเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ อ่าคุณผู้ชมดูรอย จุดนะครับไม่มี งัดไม่มีแงะนะครับไม่มีตัดต่อเชื่อมตัวถังรถนะครับ เม็ดอาร์คสปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมๆคุณผู้ชมนะครับรอยโครงรอยคีบ robot ยังอยู่ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะลงมาต่อนะครับในส่วนของเสาบีกันนะครับหัวน็อตไม่มีขันไขขยับ ไม่มีการงัดกันเงี้ยเห็นไหมคุณผู้ชมนะครับสีเดิมๆเรียบเนียนไปกับตัวถังรถเลยแบบนี้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่ารถไม่มีการชนหนักในส่วนของประตูมาแน่นอนถ้าเกิดว่ามีการชนหนักนะครับจะต้องมีการ แกะส่วนนี้ขันส่วนนี้มาแก้มาแก้งานประตูตัวนี้นะครับ อ่ะดูเส้นสายรายละเอียดกันนะครับ ดูไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มนะครับเส้นสายรายละเอียดชัดเจนคุณผู้ชมนะครับอ่ะไปต่อนะครับในส่วนของ ด้านหลังนะครับตรงคนนั่งนะครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ ที่แบบ ใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้ใช้กันยาวๆเป็นรถปีใหม่ด้วยราคาดีด้วยนะครับไม่น้อยด้วยนะคุณผู้ชมมีที่ชาร์จแบตสองช่องนะครับด้านหลังนะ อ่ะ ดูโครงสร้างตัวรถ คุณผู้ชมดูนี่คือเม็ดอาร์คเดิมๆมาจากโรงงานนะครับ รูกลมๆแบบนี้นะครับลึกๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ชมดูแผ่นลงแผ่นเหล็กนะครับ อ่าแผ่นเหล็กเดิมๆแนบชิดสนิทกันไม่มีงัดมีแงะนะคุณผู้ชมรอยโครงรอยคีบ robot อยู่ครบ โครงทรงโครงสร้างนะครับเดิมๆนะครับแผ่นลงแผ่นเหล็กนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมออกรถที่เรานะครับสบายใจได้นะคุณผู้ชมนะครับรถที่นี่นะครับคัดเกรดทุกคันนะคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่เพิ่งซื้อเข้ามาหรือรถที่อยู่จอดขายแล้วนะคุณผู้ชม คอนโซลประตูก็เป็นสี two-tone แบบนี้สีดำตัดออกสีครีมครีมนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี คุณผู้ชมนะครับหล่อๆเลยปรับโฉมมาใหม่คุณผู้ชม หล่อมากคันนี้นะครับ อ่าประตูหลังเป็นเปิดไฟฟ้าด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะล้ออยู่นี่นะครับ ล้อเดิมอยู่นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับน่าจะเก็บ อ่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นอะไรเขาถึงถอดแล้วใส่ล้ออะไรนะคุณผู้ชม อาจจะยางรั่วหรือเปล่าอ่ะ น่าจะยางรั่วคุณผู้ชมนะครับเขาเลยถอดใส่ล้ออะไรนะ นี่ไม่เป็นปัญหาคุณผู้ชมยงยางเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมดูรางน้ำนะครับแผ่นลงแผ่นเหล็ก ตัวถังรถนะครับ ตรงท้ายนะครับ ชมดูน็อตไม่มีขันไขขยับเลยไฟท้ายเดิมๆ แอล อี ดี มาจากโรงงานคุณผู้ชมสปอร์ตเมทัลกลมๆลึกๆแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ ดูฝั่งนี้กันบ้างคุณผู้ชม แผ่นเหล็กแนบชิดสนิทกันนะครับไม่มีการงัดการแงะนะครับสีเรียบเนียนไปกับสีตัวรถนะครับสีเดียวกันนะคุณผู้ชมนะครับ อ่าลงน็อตไฟทงไฟท้ายเดิมๆนะครับ หัวน็อตคุณผู้ชมดูไม่มีขันไขขยับนะครับประตูหลัง ไม่มีขันไขขยับโช้คนะครับคันนี้เป็นโช้คไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะครับขึ้นลงเป็นไฟฟ้าได้เลยนะครับอ่ะเรามาปิดกันนะครับ อ่าปิดไฟฟ้าแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ เซ็นเซอร์หลังมีครบนะครับ หกตัวคุณผู้ชมนะครับ กล้องลงกล้องหลังมีนะครับเซ็นเซอร์รอบคันกล้องรอบคันคุณผู้ชม ดูช่วงล่างใหม่ยังใหม่กิ๊บอยู่เลยนะครับ ดำๆเงาเงาพงเพาเดิมๆคัดทรงคัดซีเดิมๆนะครับ แบบนี้นะครับ รถนะครับปีใหม่ๆแบบนี้นะครับ มีเข้ามาน้อยนะครับ แต่ว่า ขายมีเข้ามาเท่าไหร่ขายหมดมีเข้ามาเท่าไหร่ ขายหมดนะคุณผู้ชมนะครับ ดูสปอยเม็ดอาร์ค เดิมๆแบบนี้ไม่มีตัดต่อเชื่อมตัวถังรถรอยโครงรอยคีบโรบอทยังอยู่คุณผู้ชมนะครับ อ่ะทีนี้นะครับดูเบาะนะครับในส่วนของการพับเบาะนะครับ พับลงมาแบบนี้ได้นะครับ อ่าฝั่งนู้นนะก็พับได้เหมือนกันคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมชอบนะครับตัว มิว เอ็กซ์ เรียบเนียนนะครับไปเป็นแผ่นเดียวกันเลยเหมือนนี้เลยนะครับใครที่มี ใครที่แบบว่าอยาก ใช้รถครอบครัวนะครับที่ที่แบบว่ามีมีพ่อแม่ลูกไปเที่ยวกันอาจจะลูกสองคนนะครับสองคนตรงเนี้ยถ้าเป็นเด็กสองคนอ่ะนอนสบายได้เลยถ้าพับตรงนี้อีกอีกเบาะหนึ่งนะคุณผู้ชมนะครับเอาที่ลงที่นอนมาปูเอาหมอนมาหนุน นอนสบายแน่นอนคุณผู้ชมนะครับเนี่ยแหละสิ่งที่ผมชอบในส่วนของรถครอบครัวนะครับ นอนได้นะครับผู้ใหญ่ก็นอนได้นะคุณผู้ชมนะครับ สองคนก็นอนได้เหมือนกันนะครับ อ่ะไปต่อนะครับในส่วนของด้านคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชม ชมดูน็อตเสาบีนะครับหัวน็อตไม่มีขันไขขยับเดิมๆนะครับ เดิมแบบนี้นะครับ อ่ะ โครงทรงโครงสร้าง อ่า เดิมๆแบบนี้แผ่นเหล็กแนบชิดสนิทกันไม่มีตัดไม่มีต่อไม่มีเชื่อมตัวถังรถนะครับ อ่ะ นะครับ ดูคุณผู้ชมดูประตูประตูนะครับคอนโซล อ่าประตูนะครับเดิมๆนะครับรอยมาร์กน็อตยังอยู่ทีนี้เราขึ้นมาในส่วนของด้านในรถกันนะครับผมจะสตาร์ทให้คุณผู้ชมได้ดูได้ฟังนะครับว่าสตาร์ทง่ายไหมนะครับ อ่ะสตาร์ทกันเลย อ่าชึ่งเดียวติดแบบนี้คุณผู้ชมนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัย multifunction boost control นะครับ ดูคุณผู้ชมหน้าจอ touch screen ใช้งานได้ ปกติคุณผู้ชมนะครับมีกล้องรอบคันคุณผู้ชมนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ อ่ะทีนี้ผมลองใส่เกียร์ให้ดูนะครับ กล้องหลังนะครับนี้กล้องหลังนะครับ อ่า อ่ะเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ อ่า สะดวกปลอดภัยแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ มีช่องเก็บแก้วน้ำสองช่องนะครับ มีสาย เสียบของตัว Type C นะครับมี ที่ที่จุดบุหรี่นะครับเสียบได้แบบนี้นะครับ ออปชั่นครบคันนี้นะครับอ่ะทีนี้นะครับ ผมพาไปดูนะครับในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะคุณผู้ชมนะครับเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับคุณผู้ชมนะ เครื่องคันนี้นะครับตัวนี้ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแต่ไม่อยากเป็นรถที่เครื่องใหญ่หรือกินน้ำมันนะครับตัว หนึ่งจุดเก้า ประหยัดที่สุดแล้วนะคุณผู้ชมในเครื่องดีเซลตอนนี้นะครับ อ่ะ ห้องคงห้องเครื่องเลอะบ้างนะครับเป็นสภาพแรกเข้านะคุณผู้ชมยังไม่ได้ทำความสะอาดแต่ใจความหลักนะครับของรถมือสองที่เจอคำถามบ่อยๆก็คือชนหนักพลิกคว่ำมาหรือเปล่าอ่ะคุณผู้ชมมาดูนะครับโครงสร้างคานด้านในนะครับแผ่นลงแผ่นเหล็กนะครับแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับหัวน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ ในส่วนนี้นะครับตรงนี้ดูได้เป็นหลักเลยถ้ามีการเคาะการชนมานะครับตรงนี้จะไม่เป็นรอยแบบนี้นะครับจะเป็นรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับหรือรอยบุ๋มรอยอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งถ้าเคาะไม่มีทางเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับให้คุณผู้ชมดูนะครับ ตรงคานหน้าแผ่นเพจนะครับอันนี้นะครับใหม่ๆแบบนี้นะครับ ถุงยังไม่ลอกเลยนะครับคุณผู้ชมคานนงคานหน้าน็อตหัวน็อตเดิมๆหมุดนะครับไม่มีการแกะการแงะเลยนะครับอย่าว่าแต่คานหน้ามีการชนมาหรือเปล่าในส่วนของตรงนี้นะครับยังไม่มีการแกะการแงะเลยนะครับคุณผู้ชมคานนงคานหน้าเดิมๆแบบนี้นะครับให้สังเกตรูตรงนี้กลมๆแบบนี้ถ้าเกิดมีการชนการเคาะ ตัวคานหน้ามาจะไม่เป็น รูแบบนี้จะต้องมีขยักนะครับมีนิดๆหน่อยๆนะครับมีเยอะด้วยนะครับถ้าเกิดชนหนักต้องมีให้เห็นคุณผู้ชมนะครับหัวนงหัวน็อตแผ่นลงแผ่นเหล็กคุณผู้ชมดู นะครับไม่บิดไม่เบี้ยวเลยคุณผู้ชมนะครับดู อ่ารอยให้ดูรอยเส้นตรงตรงนี้เป็นหลักนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ หัวนงหัวน็อตไม่มีขันไขขยับฝากระโปรงหัวน็อตเดิมๆไม่ขันไขขยับนะครับซีลเดิมๆฝากระโปรงนะครับซีลฝาโปรงเดิมๆโรงงานแบบนี้เรารับประกันแน่นอนคุณผู้ชมนะครับ รูระบายความร้อนรูคมคมสวยน็อตไม่มีขันไขขยับคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูนะครับ อ่า เป็นไงคุณผู้ชมความหล่อความกริบเนื่องจากเป็นรถใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ ถึงมีเข้ามานะครับ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนเนี่ยก็ขายดีนะคุณผู้ชมนะครับ เนื่องจากเป็นรถใหม่นะครับ เป็นรถปีใหม่และเป็นรถที่ซื้อไปแล้วใช้งานได้ยาวๆคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ รถคันนี้นะ ติด ติดต่อสอบถามตีมาได้นะครับโทรมาหรือว่า add ไลน์มาก็ได้คุณผู้ชมนะ เบอร์โทร ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างขวามือนะคุณผู้ชมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ หก หก ตีที่ปรึกษาด้านการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ เบอร์โทรผมสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมนะครับท่านใดนะครับสนใจรถคันนี้นะครับเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทเท่านั้นคุณผู้ชมสนใจรีบมาจับรีบมาจองกันได้เลย ไม่ควรพลาดนะครับคันนี้ถ้าช้า ถ้าช้านะครับเสร็จแน่นอนเซลล์ที่นี่เยอะนะครับรอคิวไต่ถ่ายคลิปเยอะมากคุณผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ